เขาห้ามไกลครับ เริ่มยิงครับ โหกลุ่มกระสุนดีมากเลยครับ
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces.
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม Full Mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ Full Mag นะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเพจ Full Mag ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องมาพูดคุยกับทุกๆท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกใช้กระสุนนะฮะของปืนแต่ละกระบอกของแต่ละท่านนะครับ ก็มี เอฟ ซี สอบถามเข้ามานะครับว่าใช้กระสุนแบบไหนดีนะครับ หลังจากที่ผมทำคลิป ห้า ข้อดีของกระสุนซ้อมออกไปแล้วนะครับ ท่านเองก็สอบถามผมเข้ามานะครับ เออ ถ้าเราจะไม่ใช้กระสุนซ้อมนะครับ เราจะใช้กระสุนแบบ เอฟ เอ็ม เจ แบบนี้นะครับ หัวกลมๆนะฮะหุ้มทองแดงอย่างนี้นะครับ หรือจะใช้หัว เจ เอช พี นะครับเนี่ยนะหัวรูอย่างเงี้ยนะครับ จะใช้แบบไหนดีนะครับ ก็พอดีเลยนะครับ ก็อยากทำคลิปแนวนี้ด้วย ก็เลยมาทำคลิปให้กับทุกๆท่านได้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ กระสุนทั้งสองประเภทนี้ก็มีข้อดีต่างกันนะครับ แต่ผมเชื่อว่าข้อดีที่มากกว่าข้อเสียนะครับ ก็คือเจ้ากระสุน เจ เอช พี แบบนี้นะครับ มีข้อดีมากกว่าข้อเสียนะครับ นี่นะฮะ เอาละเราเลือกใช้ในสิ่งที่ดีกว่าด้วยนะครับสำหรับคนที่ใช้ใช้ปืนในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ หรือว่าพี่ๆตำรวจทหารฝ่ายปกครองที่ใช้ปืนเพื่อปฏิบัติหน้าที่ราชการก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็อยากจะมีกระสุนที่ดีนะฮะได้ในภาพที่สูงขึ้นนะครับ เอาละครับ การใช้กระสุนของปืนแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับ มันจะมีปัญหานะครับบางประเภทนะครับนะครับ แต่สำหรับปืนรุ่นใหม่ๆนะตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ขึ้นมานะครับ ปืนที่มาจากฝากฝั่งของยุโรปหรือฝั่งอเมริกาแล้วนะครับ ตัดปัญหาเรื่องนี้ไปได้เลยนะครับ เหตุผลที่ผมหยิบยกปืนแบบ หนึ่งเก้าหนึ่ง ขึ้นมาให้กับทุกท่านดูนะครับ ก็เพราะว่าไอ้เจ้าปืน หนึ่งเก้าหนึ่ง นี่นะครับ มีความนิยมแพร่หลายในบ้านเรามาอย่าง ยาวนานนะครับ อย่างน้อยก็ สี่สิบห้าสิบ ปีนะครับ ปืนแบบ หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้รับความนิยมมากๆนะครับ แล้วก็เจ้าปืนแบบ หนึ่งเก้าหนึ่ง ในยุคอดีตนะฮะ จะเป็น ยู เอส Army หรือเป็นพวกตระกูลซีรีส์เจ็ดสิบนะครับบางทีนะฮะ ใช้กระสุนแบบนี้นะครับ เจ เอส พี อย่างเงี้ยนะครับ มีปัญหานะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อด้อยของ ตัวปืนไปนะฮะ แต่ปืน หลังจากปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ขึ้นมานะครับ เชื่อว่าทุกค่ายนะครับ ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ตัวเองนะครับ ให้รองรับกระสุน เจ เอส พี นะครับ มันอยู่ที่ลำกล้องนะครับ เป็นการเปิดแรมลำกล้องใหม่นะครับ มันก็ใช้งานได้นะครับ อย่างเช่นปืนคิมเบอร์กระบอกนี้นะครับ จะใช้งานด้วยกระสุนหัวกลมๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่มีติดขัดนะครับ หัว semi wadcutter อย่างหัวหยักไหลที่ก็พูดกันนะครับ ก็ไม่มีติดขัดนะครับ หรือจะเป็นหัว เจ เอส พี อย่างเงี้ยนะครับ หัวรูนะฮะ หรือชาวบ้านมักจะเรียกกันว่าหัวระเบิดนะฮะ ก็ไม่มีติดขัดแต่อย่างใดนะครับ ใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับ สำหรับผมนะครับ ปืนกึ่งอัตโนมัตินะครับ ผมก็ มักจะเลือก แบบ เจ เอส พี นะครับ ถ้ามีโอกาสได้เลือกนะครับ ผมจะเลือกใช้หัว เจ เอส พี นะครับ เพราะว่าได้เคยทดสอบนะครับ ยิงใส่กับวัตถุนะฮะ บางวัตถุนะฮะ เป็นวัตถุที่ไม่มีชีวิตนะฮะ ก็ ทำให้เราได้รับรู้ถึงขีปนาวิถีกระสุนนะครับ ได้ไปอย่างดีนะครับ ผมเคยใช้หัวรูนะฮะ อย่างเงี้ยนะฮะ ก็ผมนี่มั่นใจเลยนะครับว่า ถ้าหาหัวรูได้ ผมใช้หัวรูนะครับ ถ้าหาหัวรูไม่ได้ ผมก็จะใช้หัวตันๆอย่างเงี้ยนะครับ ทุกๆท่านที่มีปืนแบบใดก็ลองนำมาพิจารณานะครับ ว่าสำหรับปืนแบบ semi-auto แบบนี้นะครับ ปืนบางแบบบางรุ่นนะครับ ไม่รองรับหัว เจ เอส พี นะฮะ ก็ต้องใช้หัวบอลไปนะครับ แต่ถ้าเกิดปืนของท่านบางรุ่นนะครับ ที่รองรับหัว เจ เอส พี อย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้ เจ เอส พี นะครับ เพราะว่ามันได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ท่านใดมี ข้อมูลดีๆประการใดนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันเรื่องของกระสุน เจ เอส พี กับ เอฟ เอ็ม เจ อย่างเงี้ยนะครับ กับปืนของท่านนะครับ เพื่อที่ผมจะได้ความรู้ด้วย แล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมก็จะได้ความรู้ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงคร่าวๆเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ